Butter, Zucker und Zimt.
โอเค
Zimt, Schokolade,
โอเค
Haselnüsse und Mandeln, Zucker, ah, Eier,
โอ้ยอ่ะ
Mehl, Mehl, Joghurt.
โอเค
So, okay. Butter und Zucker.
โอเค
สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะมื้อนี้พ่อปู่สิพามาเฮ็ดขนมจ้าบ่แน่ใจว่าอันนี้เคยพาเฮ็ดไปเนาะจ้าหลังแรกก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดเนาะจ้าแล้วก็เอาน้ำตาลกับเนยมาตีๆแบบนี้แล้วก็ไข่ไก่4ฟองนี่เทลงทีละ2ฟองก่อนนะจ้าพ่อปู่กับแม่ย่าเป็นคนที่มักกินขนมหวานคือกันกับอยู่เลยล่ะจ้าส่วนใหญ่เฮาก็สิเฮ็ดกินอยู่ที่บ้านอบขนมกินที่บ้านนะจ้าหรือว่าบางที่ก็ไปร้านเบเกอรี่เนาะจ้าแต่ถ้าบ่มีเวลาก็หาซื้อตามร้านเบเกอรี่ก็สิง่ายกว่าเนาะจ้าพี่น้องนี่พ่อปู่เลาก็สิมาเฮ็ดเค้กแบบง่ายๆนะจ้าอันแรกก็เอาเนยกับน้ำตาลแล้วก็ไข่ไก่เนาะจ้าตีๆแล้วก็ตามด้วยอีหยังนะอันนี้แป้งเป็นแป้งผสมกันกับอบเชยเนาะจ้า กะตีทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะพี่น้องส่วนผสมก็ตามที่ยุบอกนะจ๊ะถั่วโน้นถั่วนี้ช็อกโกแลตแล้วก็ ปั่นให้เข้ากันแล้วตบท้ายด้วยโยเกิร์ตเนาะจ้าพ่อปู่เลาก็ เฮ็ดไปก็เบิ่งสูตรตามหนังสือไปเนาะจ้าส่วนฝรั่งน้อยก็เป็นคนนั่งให้กำลังใจปู่เนาะจ้า แล้วก็แม่ย่าเนาะจ้าแม่ย่าก็บ่อยู่ซื่อๆจ้าพี่น้องก็สิ เฮ็ดทำความสะอาดอยู่หมดมื้อจัดเก็บอยู่หมดมื้อล่ะจ้าเค้กสไตล์ของคนออสเตรียที่นี่ก็คือเพิ่นสิบ่กินเค้กที่มันหวานเกินไปเนาะจ้าจั่งบ้านแม่ป้าที่เพิ่นเฮ็ดเค้กกินตลอดก็คือแม่ป้าครอบครัวเพิ่นบ่กินหวานเนาะจ้าครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัว healthy เวลาอยู่เฮ็ดกับข้าวหรืออยู่เฮ็ดขนมอยู่ก็บ่กล้าเอาไปส่งเพิ่นเนาะจ้าเพราะว่าบางเที่ยไลฟ์สไตล์หรือว่าการกินของคนเรามันบ่คือกันบ่ชอบคือกันเนาะจ้าอยู่มีหยังอยู่ก็สิส่งพ่อปู่แม่ย่าซะส่วนใหญ่เนาะจ้าปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วเราก็สิเข้าเตาอบนะจ้าพี่น้องอุณหภูมิประมาณ200องศา อบประมาณ40นาทีเนาะจ้าเค้กที่พ่อปู่ขนมที่พ่อปู่เฮ็ดก็สิเป็นสูตรง่ายๆมากๆเนาะจ้าพี่น้องก็คือ mix ทุกอย่างรวมกันแล้วก็เอาใส่ถาดแบบนี้แล้วก็เข้าเตาอบเนาะจ้าก็ FC หลายๆคนก็บอกเออน้องยูคือบ่เฮ็ดกับข้าวอาหารไทยอันโน้นอันนี้ให้พ่อปู่แม่ย่ายูก็เฮ็ดบ่อยอยู่นะจ้าพี่น้องแต่ว่าพ่อปู่เพิ่นสามารถกินอาหารไทยแบบที่ยูเฮ็ดได้แต่ว่าแม่ย่าเพิ่นบ่กินหยังเลยจ้าเพิ่นกินเฉพาะปอเปี๊ยะที่ยูเฮ็ดเนาะจ้าจั่งพวกขนมหวานอย่างเช่นพวกบวชฟักทองพวกหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่กินเนาะจ้าเพราะว่าอีหยังล่ะน้ำบักพร้าวน้ำกะทิแบบเนี้ยเพิ่นสิเอาส่วนใหญ่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดเป็น พวกแกง พวกแกงแดง แกงหยังแบบนี้เนาะจ้า การกินของฝรั่งกับของเฮาบางทีมันก็ต่างกันเลยจ้า จั่งพวกถั่วแดงเฮาเอามาต้มใส่น้ำกะทิ หรือว่าเอาไปใส่ข้าวต้มผัด ข้าวต้มหยังประมาณนี้ ฝรั่งเพิ่นสิกินถั่วแดงน่ะเป็นแค่สลัดเนาะจ้า เพิ่นว่ามันแปลกๆ ถ้าเฮาไปเฮ็ดขนมหวานแบบนี้แหมจ้า ขนมของเฮาอบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็มาเฮ็ดหน้าขนมโรยด้วยน้ำตาล แล้วก็อบเชยเนาะจ้า อบเชยน้ำมะนาว แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอามาทาหน้าเค้กแบบนี้จ้าพี่น้อง แล้วก็โรยด้วยเกล็ดอัลมอนด์ เกล็ดถั่วนะจ้า ตาก็จะฉ่ำๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดอัลมอนด์แบบนี้นะคะ ทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน ก็คือเอาทุกอย่างมามิกซ์มิกซ์เข้ากัน แล้วก็เข้าเตาอบง่ายมากๆ เลยจ้า ส่วนแผนกชิมของเฮาก็ถ่ารอจนว่าขนมแล้วเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นถั่วที่เหลือ ก็พ่อปู่ว่าให้ฝรั่งน้อยกับพี่ก้าวตักกินเนาะจ้า พ่อปู่สิเป็นคนเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดขนมหวานซะส่วนใหญ่เนาะจ้า ส่วนแม่ย่าบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกจ้าพี่น้อง ย่าก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆ อย่างเช่นพวกไส้กรอก พวกฮอทดอกทอด อบ ประมาณนี้ล่ะจ้า 95% ก็คือพ่อปู่เป็นคนเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เฮ็ดขนมจ้า แต่ตั้งแต่ยุมาอยู่นี่ยุก็บ่เคยเห็นแม่ย่าลาวเฮ็ดเด้ล่ะจ้าพี่น้อง เมนูส่วนใหญ่ที่ยุเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็มีแต่พ่อปู่เฮ็ดเนาะจ้า แปลกบ่สลับกันเนาะจ้า ถ้าเกิดอยู่บ้านเฮาส่วนใหญ่ก็สิแม่บ้านเป็นคนเฮ็ดทุกอย่างเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นทำความสะอาดบ้าน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้า แต่มาอยู่นี่ส่วนที่ยุเห็นก็คือผู้ชายออสเตรียเลี้ยงลูกเก่งมากจ้าพี่น้อง หลายเทื่อที่ยุจะเห็นพ่อบ้านพาลูกๆ ไปเล่นสนามเด็กเล่น พาลูกๆ ไปย่างเล่นเนี่ยจ้า คือทุกคนจะซอยกัน สิทธิเท่าเทียมกัน บ่มีว่าเธอเฮ็ดงานบ้าน ฉันเฮ็ดงานมาแล้วเมื่อย บ่เฮ็ด บ่มีแบบนี้เนาะจ้า หลังจากเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งเล่นกันอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่าจักคราวหนึ่งเนาะจ้า มื้อนี้ช่วงแลงๆ เนาะจ้า เฮาว่าสิพากันไปกินพิซซ่าเนาะจ้า ก็ชวนพี่ก้าว พี่ก้าวบอกว่ามีซ้อมฟุตบอล แม่ก็เลยบอกว่าบักหล้าคือบ่พักจักมื้อหนึ่ง น้องก้าวก็เลยบ่มานำเนาะจ้า ช่วงนี้กำลังซ้อมฟุตบอลหนักเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็นั่งรถไฟมาเมืองอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้า อยู่ไกลจากเมืองอยู่ประมาณ 7 นาทีเนาะจ้าพี่น้อง ถือโอกาสพามาย่างเล่นในเมือง แล้วก็มากินข้าวร้านอาหารเนาะจ้า ก็ไปกินพิซซ่านะคะ ฝรั่งน้อยเพิ่นก็ดีใจ เพิ่นสิได้กินพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตีเนาะจ้า เมนูโปรดเพิ่นก็คือเส้นสปาเกตตีลวกโดยที่เพิ่นบ่เอาอันอิหยังน้ำซอสแหมจ้า อยู่กับสามีก็พากันสั่งไวน์มาดื่มคนละแก้วเนาะจ้า พอกรุบกริบนะคะ ทุกคน อยู่ก็สั่งเมนูที่อยู่สั่งจะเป็นสลัดนะจ้า เป็นบ้านเฮาอันนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ แต่อยู่นี่ก็สิเป็นพวกน้ำมันมะกอก น้ำส้ม เกลือ พริกไทย ไว้ถ้าใส่สลัดเนาะจ้า เฮาสามารถเติมความเปรี้ยวความหยังของสลัดได้เองเนาะจ้า ส่วนพิซซ่าอยู่สั่งเป็นพิซซ่าหน้าทะเลเนาะจ้า ส่วนคุณสามีก็สั่งเป็นวีแกน วีเกเทเรียนอิหยังของแกนี่ล่ะจ้า กินไปดื่มไปพอให้คล่องคอเนาะจ้า เขาบอกว่าดื่มไวน์แดงวันละแก้ว สิเฮ็ดให้เลือดลมสูบฉีดเนาะจ้า สูบฉีดอีหลีจ้าพี่น้อง ดื่มบ่ทันถึงแก้วกะ เริ่มจะไปแล้วล่ะจ้า เฮาดื่มเพื่อเข้าสังคม นานๆ ดื่มทีเนาะจ้า แล้วก็ไวน์อยู่นี่เป็นอิหยังที่หาซื้อง่ายมาก แล้วราคาก็ถูกนะจ้า พิซซ่าถาดบักใหญ่ ถามว่ากินหมดบ่ บ่พอหมดจ้า อันนี้ก็สิเป็นพวกพริกนะจ๊ะ แล้วก็อิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่ากระเทียมกับน้ำมันมะกอกนะจ๊ะ ไว้ถ้าใส่พิซซ่าถ้าเกิดไผเผ็ดบ่พอนะจ๊ะ และแล้วก็นั่งรถไฟกลับบ้าน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อจ้า